ค่ะวันนี้พามาซ่อมตัวนี้ล้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ เป็นล้อมอเตอร์ brushless รถไฟฟ้า 72 โวลต์ 2,000 วัตต์จ้า นี่ ตัวนี้เซ็นเซอร์เสียนะคะ สีอะไรเสียแล้วก็เสียกี่เส้น เดี๋ยวช่างทองอธิบายแบบเต็มระบบเลยค่ะ ใครชอบดูให้จบคลิปนะคะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยจ้า
ครับก็ตัวนี้สีน้ำเงินเสียนะครับ ก็วัดแบบนี้ได้เลยนะครับ สีน้ำเงินกับดำนะครับ ตรงข้ามกันนะ ตั้งที่คูณ100นะครับ เช็ค มาที่ศูนย์นะครับ เช็คโอห์มมาที่ศูนย์นะ ก็แบบนี้เลยนะครับจะขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ
ดูมือนะคะ
นี่นะครับ แล้วก็วัดแบบนี้ทั้ง3เส้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างให้นะครับ วัดแบบนี้นะครับ จะขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับนี่นะ เห็นแล้วนะ โอเคครับ
วิธีวัดแบบนี้คือวัดตอนที่ก่อนจะซ่อมก็ได้ใช่ไหมคะ
แบบนี้เลย
ก่อนที่
ใช่ครับเ
เราจะรู้เลยว่าเขาเสีย
ช็คว่าเขาเสียหรือไม่เสียนะครับ
ถูกไหม อ๋อก็เช็คแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนะ
ส่วนตัวนี้สาเหตุก็คือวัดแล้วเขาไม่ขึ้นนะครับ ไม่มีข้างไหนขึ้นเลยนะครับโอเคครับ
ก็คือสรุปสีน้ำเงินเสียเส้นหนึ่งนะคะ ก็เปลี่ยน Hall sensor เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะคะ ทากาวก่อนจ้ะ ทากาวเลยค่ะ ทาบางๆนะคะ ตัวนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขันน็อตอัดบีบเขาอยู่แล้วนะคะ ทาแค่ปิดช่องลมนะคะ
เข้าแล้วนะครับชาร์จมาเลยครับ
ตัวนี้ข้อมือแข็งๆค่ะ ตบ โอเค ทีเดียวนะคะ ล้อนี้ล้อใหญ่แม่เหล็กใหญ่มากๆนะคะ ช่างทองทำความสะอาดสล็อตแม่เหล็ก แล้วก็ทำความสะอาดตัวแม่เหล็กรอบนอกด้วยนะคะล้อนี้นะ ใครอยากดูให้กดติดตามและกดคอมเมนต์ว่าอยากดูนะ เดี๋ยวเมียช่างจะมาถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราขันน็อตเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปประกอบที่หน้าบ้านกันค่ะ ตอนนี้อยู่หลังบ้านนะคะ เพราะว่าเราหนีเสียงเพลงค่ะทุกคนนะคะเนาะนี่แหละคนทำ YouTube นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงเพลงเราก็จะ โดนนะคะ ติดเหลืองติดแดงเลยนะคะ บางเพลงที่มันหนักๆเนาะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้เมียช่างด้วยนะคะ นั่งตากแดดเลยโทรศัพท์ร้อนมากค่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันหน้าบ้าน แล้วก็เดี๋ยวจะบอกวิธี ต่อกล่องด้วยนะคะ แต่อาจจะเป็นอีกคลิปนึงหรือรวมคลิปให้ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าใช้กล่องรุ่นอะไร แล้วก็ต่อยังไงนะคะ